ซีดีกับ earphone ให้คุณไปเสียบฟังและอาจจะรู้ถึงความในใจถ้าหากคุณไม่รังเกียจกันเริ่มต้นกันง่ายๆแค่ไปกินข้าวและดูหนัง ให้ผมเอาใจช่วยคอยดูหน้าและดูหลังไอ้ที่ผมพูดออกไปทั้งหมดมันเหมือนว่าอาจจะดูฝันแต่เพื่อนผมบอกเราสองคนพอเดินด้วยกันและดูขลังถ้าเกิดว่าคุณไม่ไล่ผมก็ไม่ไปถ้าหากว่ามีปัญหาผมเรียกใช้จะไปให้ไวถ้าหากไม่มีคนรักจะเพิ่งเอาใจไปให้ไกลและถ้าหากไม่ใช่คุณไอ้ผมก็คงจะไม่ให้ใจก็ยังไม่รู้วิธีที่เธอสน
ก็คนมันมองมาตั้งนานก็ได้แต่มองมาตั้งนาน
เธอยิ้มให้ทีก็สุขล้น
นี่แหละที่รอมาตั้งนานเคยเฝ้าแต่รอมาตั้ง
ก็ยังไม่รู้วิธีที่เธอรัก
ไม่ได้คิดจะซักประวัติก็อยากแค่เพียงทำความรู้จัก
เธอยิ้มรู้เลยว่าน่ารัก
เธอคิดว่าเราเจ้าชู้บอกไว้ให้รู้คุณผิดถนัด
กลับมาบ้านมาคิดมาคอยทำใจให้มันสงบถ้าคุณไม่รับรักเรื่องราวทุกอย่างก็คงจะจบขอโทษคุณไว้อีกครั้งถ้าเกิดความคิดผมมันกบฏเห็นร้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนตลกยิ่งมองยิ่งดูยิ่งอยากจะลูบไว้เจอกันทุกๆครั้งเลือดมันสูบหน้าและสูบใจถ้าหากให้ตีราคาผมว่าก้อนเมฆท้องฟ้ายังถูกไปนั่นเป็นเหตุผลว่าใครใครมองแต่คุณและถูกใจ ถ้ามีแค่เราสองคนแล้วคงได้สร้างปราสาททรายไม่เคยจะทุบไม่คิดจะตีถึงแม้ค่อนข้างจะหยาบคายอยู่ในโลกอันแสนประหลาดถ้าขาดคุณไปผมอาจตายแต่มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจที่คุณไม่อาจทายนั่นก็คือรักแรกพบที่เราได้พบเจอมันเป็นไปได้ยังไงที่เราได้พบและเจอกันคงไม่ดีที่หยุดความคิดงี่เง่าที่เราละเมอทันขอขึ้นต้นและลงท้ายด้วยคำว่าคิดถึงเธอจัง Yo lady I will be the best of the best man never told a lie to my love but you can tell me
crazy.
We will be the best of cover so far. I told you that you are my shining star.
Yo lady
I'll be the best of the best man never told a lie to my lover you can test me
crazy.
We will be the best of cover so far. I told you that you are my shining star
Baby girl
ยังคำพูดมันยังไม่จบผมอาจจะมีคำถามอยู่มากมายคิดไปก็ยังไม่หมดบางทีผมอาจจะช่วยคุณจำและช่วยคุณจดมาได้ไงให้เหนื่อยต่อให้เสือผมก็ไม่ให้ตะบกอิสระและเสรีที่ให้ไม่ว่ายังไงก็รักกันดีต่างคนต่างลองแต่อย่าไปมองว่ามันฟรีหน้าตาไม่หล่อแต่พ่อบอกไว้แค่ทำดีแล้วบอกมนุษย์เป็นสัตว์ที่พอจะรักกันผ่านได้ทันที
ไม่รู้วิธีเธอสนก็คุณมันมองมาตั้งนานก็ได้แต่มองมาตั้งนาน
เธอยิ้มให้ทีก็สุขล้น
นี่แหละที่รอมาตั้งนานก็เฝ้าแต่รอมาตั้งนาน
ยังไม่รู้วิธีที่เธอรัก
ไม่ได้คิดจะซักประวัติแต่อยากให้เพียงทำความรู้จัก
เพียงเธอยิ้มรู้เลยว่าน่ารัก
แต่คิดว่าเราจะรู้เอาไว้ให้รู้ว่าคิดถนัด
Yeah. Okay.